สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับมาดามปากแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ในสวน ที่ ที่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นสวนเลย สูงไป วันนี้เราอยู่ในสวนที่ อย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ นี่เรายังพบอยู่ในกับ โอ้ย หาที่วางไม่ได้ เฮ้ วันนี้เราอยู่ในสวนที่อังกฤษนะจ๊ะ อากาศกลับมาเย็นอีกละ หน้าร้อนหายไปแล้ว ร้อนมาสองอาทิตย์ ตรงนี้มันเป็นป่าไอ้นี่ ป่าราสเบอร์รี่เก่า มาใหม่ๆตื่นเต้นมากเจอราสเบอร์รี่ ตอนนี้เกลียดมาก เอารากมันออกยากมากเลย ฮัลโหลน้องกระแต ปากแดงไหม <laughs> ปลูกสมุนไพรเหรอ ไม่ได้ปลูก ปลูกผักไทย นี่เมื่อวานลงข่า เอาข่ามาลงเห็นต้นข่าไป อากาศเย็นนะวันนี้ อาทิตย์ที่แล้วอากาศร้อนทำงานในนี้ไม่ได้เลยนะ ร้อนหายใจไม่ออก พอเมื่อวานกลับมาเย็นอีก ปลูกผักทุกอย่างเลยจ้ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก มีตำลึงด้วยนะนี่ เอามาจากบ้านเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้จะทำค้างให้มัน ขึ้นทุกไอ้นี่เลยนะ ถ้ามันขาดเล็กแค่ไหนมันก็ขึ้นใหม่ ราสเบอร์รี่ ซุปแม็ก ซุปแม็ก ผักไฮโดรไปถึงไหนแล้วซุปแม็ก ส่วนเนี้ยตอนก่อนที่เราจะมาแผ้วถางนะ มันเป็นป่าราสเบอร์รี่ ป่าแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็คน คนที่มาเดินผ่านไปผ่านมากินเบียร์โยนกระป๋องเบียร์ขวดเบียร์ ถ้าเป็นเมืองไทยนะขายขยะได้เป็นหลายพันเลยล่ะ ที่นี่ไม่มีร้านรับซื้อขยะนี่แก้วเบียร์ขวดเบียร์เต็มเลย ฝรั่งมักง่าย มียันอะไรนะ เบาะรถยนต์ ขนมาทิ้งเห็นเป็นป่า ชั่วร้ายมากพวกนี้ เราเสียตังค์จ้างคนขนไปทิ้งตั้งร้อยปอนด์เนี่ย ขนขยะไปทิ้งมีรถตู้มารับจ้างขนขยะไปทิ้ง ปลูกผักที่เนี่ยสนุกไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยแดดมันร้อนจัดแล้วก็น้ำไม่ค่อยมี ปลูกที่นี่อะไรก็ใหญ่โตงาม นอกจากผักไทยที่โตยาก ถ้าเป็นผักฝรั่งนะโห มะเขือเทศนี่ต้นเดียวกินไม่หวานไม่ไหว งามมากดกมาก แต่ว่าต้องปลูกในบ้านผักอย่างเงี้ยถ้าปลูกข้างนอก มะเขือเทศมันไม่ชอบน้ำไม่ชอบลมไม่ชอบแดดจัด มันไม่แดงสักทีมันสีส้มๆอยู่นั่นแหละไม่สุกสักที แล้วก็พอ เรารดน้ำมากมันก็แตกหรือว่าฝนตกมากลูกมันก็แตก ที่นี่เราเช่าที่รัฐบาลนะเนี่ย ไปไปจองคิวกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนอบตบ้านเราอ่ะ ไปลงชื่อจองคิวไว้ รอคิวสองปีกว่าจะได้สวน สนุกมากทำสวน น้องนิ่ม ทำอะไรให้ลูกกินวันนี้น้องนิ่ม ยิ่งยิ่งอยู่ไกลโทรศัพท์ปากยิ่งแดง มาปีแรกไม่รู้ ไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้ซ่อมใหญ่ใช้จอบขุด จอบขุดแล้วมันทำให้รากหญ้าขาดแล้วมันขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมันเก็บออกยาก ใช้อันนี้งัดรากหญ้ามันไม่ขาดเก็บออกง่าย เพื่อนๆใครมีที่มีทางมี สวนรอบๆบ้านนะอยู่ว่างๆเนี่ย ติดโควิดเนี่ย ปลูกต้นไม้เข้าไป มีอะไรก็ปลูกปลูกปลูกเข้าไป ไม้ใหญ่ๆยิ่งดี ปลูกเป็นร่มเป็นเงาเป็น บ้านจะได้เย็นๆแล้วก็กินได้ด้วย อยู่ที่นี่มะม่วงปลูกไม่ได้ มะม่วงชอบอากาศร้อน ปลูกได้แต่แอปเปิล แอปเปิลแล้วก็ ลูกแพรลูกพลัม เดี๋ยวถ้าลูกพลัมออกลูกเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูลูกพลัมสวยสีม่วงสวยดกเต็มต้นเลย แอปเปิลก็ดก เรามีแอปเปิลต้นอีกสวนหนึ่งอยู่ออกดอกด้วย ซื้อต้นมันมาปีที่แล้วปีนี้ออกดอกละ กิ่งตอน วันนี้เมืองไทยร้อนไหมจ๊ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างไม่มีสงกรานต์ หลายๆคนส่งอะไรนะ ส่งรดน้ำทางมือถือมา รดน้ำออนไลน์มาขอบคุณมากนะจ๊ะ อยู่อังกฤษไม่มีเทศกาลอะไรเลย ไม่มีเทศกาลอะไรเหมือนบ้านเราเลย มีแต่อีเวนต์ แต่มีคนมีแต่คนจัดอีเวนต์เหมือนอะไรอะ อีเวนต์รถโบราณอีเวนต์ เหมือนงานเอ็กซ์โปโฮมโปงาน งานเกษตรแฟร์อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นมีเทศกาลอะไรเหมือนบ้านเราเลยไม่มีลอยกระทงไม่มีเข้าพรรษาไม่มี ไม่มีเทศกาลอะไรที่คนทั้งประเทศทำเหมือนกันเลย มีแต่คริสต์มาส คริสต์มาสก็ไม่ได้มาฉลองด้วยกันแค่ อยู่บ้านใครบ้านมัน คนถึงชอบไปเที่ยวบ้านเราบ้านเรา วัฒนธรรมสวยงาม แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เอาเศษขยะไปทิ้งก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ